กลับมาตามความมันต่อครับไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้าเนี่ยครับอุ้ยฮุกซ้ายทางด้านของเพชรศิริชัยครับ แล้วก็วงในตั้งแขนเอาไว้ดันเข้าเชือกครับเนี่ยพยายามเจาะขาแล้วครับ ศอกซ้ายมาอีกแล้วครับ เตะขาเจาะยาง2นะครับ เป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่3ครับ2ยกที่ผ่านมาต้องบอกว่าดุดันมากเอาแล้วครับหมัดมาอีกแล้วหมัดมาอีกแล้ว
โอ้ย เอา ละครับ ใส่เกียร์เดินหน้าแล้วครับรักสมหมายไม่ถอยแล้ว บวกแบบนี้ต้องระวังกำปั้นของเพชรศิริชัยนะครับ แม่มีโอกาสหงายท้องได้ทีต่อทีแม่ใช้คางถูถูถูครับไม่ใช่ยามองขาวตาลี
ศอกขวาสวนคืนเหมือนกันนะครับทางด้านของรักสมหมายเอาละครับเพชรศิริชัยโอ้โหต้นน้ำนะครับ ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำจะเป็นอย่างไรน่าสนใจอุ้ยเท้าซ้ายหน้าเนี่ยครับอยู่ในความดูแลของสารวัตรแกะเลยครับ
โอ้ย
ทางด้านของรักสมหมายไปซ้อมอยู่เอนนี่มวยไทยอุ้ยหมัดขวาโอ้โห
เล่นกันเจ็บๆแล้วนะครับครึ่งทาง ครับ ระนองบ่อน้ำพุร้อน สวยงามหัวครกอร่อยครับรู้จักหัวครกไหมคุณประสิทธิ์ อุบลยังไงอุบลเวียงขวัญเข้าไปแม่เฉียวนะอ้าว
มาถูกซ้ายครับเป้าใหญ่แล้วครับเน้นเป้าใหญ่หมัดขวามาเอาแล้วครับการตกไม่ได้นะครับรักสมหมายเข้าใน
อุ้ย
อยู่ที่วงในครับ ไล่แขนสอดแขน โรจะพ้นน้ำใจนะครับเอาแล้วครับลุ้นต่อครับช็อตต่อช็อตครับนาทีต่อนาทีเลยครับ
โยกเยกเป็นสนต้องลมไปเหมือนกันครับรักสมหมาย เข่ากับกำปั้นถูกคู่เลยครับเข่ากับกำปั้น หักศอกเพชรศิริชัยขวางขวางขวาง อ้าวใครค้ำหลวงพ่อค้ำหลวงพ่อค้ำสับไม่โดนครับ
โอ้โหเนี่ยครับ หมัดกับศอกแล้วครับทางด้าน
ยื่นเจอศอกอีกแล้วแลกเข้าไปแลกเข้าไปเอาจัดแล้วเสียบโอ้โห
โอ้โหเล่นใหญ่ใส่เต็มแล้วนะครับ เล่นใหญ่ใส่เต็มแล้วครับเพชรศิริชัยกลัวที่ไหนครับนันหลวงช.5พยัคฆ์พุกบะหมี่เกี๊ยวลุ้นอยู่หน้าจอทีวีครับโอ้โหต้องบอกว่าเนี่ยครับ ถึงอาวุธจริงๆครับโอ้ยสุดๆครับชมโฆษณาเดี๋ยวกลับมาติดตามความมันต่อ
ยกที่ 4รักสมหมายระนองเพชรศิริชัยอุบลมันเหลือเกินครับคุณประสิทธิ์
เอาละครับเนี่ยครับหมัดมาอีกแล้วครับทางด้านของเพชรศิริชัยสู้ยิบตาเลยครับเนี่ยครับหมัดขวา รักสมหมายอ้าวเนี่ยครับนาทีแรกเปิดฉากมาโดน
หันมาดูหน้าลูกพี่ชูกำปั้นเลยครับเพชรศิริชัย เอาครับไม่มีอะไรสนุกเท่ากับกีฬามวยไทยแล้วครับโอ้ยโดนหมัดโอ้ยขาย่อสายย่อเลยครับรักสมหมายต้องคว้าคอแล้ว
ขาสั่นไปเลยครับ รักอีกแล้วครับ โอ้โห เอาละครับบรรยากาศ ได้นะครับ feeling inner มาหมดแล้วครับ ในสนามครับในช่วงพักยกที่ผ่านมาอัดฉีดให้กับทางด้านของเพชรศิริชัยครับอีกหลายกำปั้นเลยก็จะเดินไปต่อยหมัดโดนแข้งซ้ายหน้าครับกระเด็นกระดอนไปเหมือนกัน แต่ว่าเนี่ยครับ ไม่สะดุ้งไม่สะเทือนเลยครับเดินต่อครับเพชรศิริชัยใส่ไปใส่ไป
สมราคาครับคู่นี้
ซ้ายนำไปครับหมัดขวาทางด้านของเพชรศิริชัยยังโดนเดินไม่หยุดนะครับ
อุ้ย
เดินไม่หยุดครับคุณชัย
ใช่ มีเสน่ห์จริงๆครับนี่คือมนต์เสน่ห์ของศึกเจ้ามวยไทยกับ3ครับช่อง3เที่ยง15วันเสาร์เจอกัน มันๆแบบนี้ อ้าวแล้วครับพยายามปักเคนเข้าไปปักเคนเข้าไปแต่ว่าเตะไม่เข้าครับเพชรศิริชัยติดกาติดบัง หมัดมาอีกแล้ว แม่เข่าหลวมๆไปเจอเข่าเลยครับ แม่สตอเกียรติวิเชียร
เอาซ้ายเข้าไปเสริมทัพนะครับเดชเพชรสีทองแข้งซ้ายใส่เข้าไปมาสามเหลี่ยมมุมนี้นะครับศอกซ้ายครับโอ้โหเนี่ยครับรักสมหมายโดนศอกอีกแล้วคุณเจ้าชัย
เอาครับ โดนศอกแต่ว่าได้เข่านะครับ อารมณ์ของรักสมหมายกับเพชรศิริชัยไม่ต่างกันครับมาต่างคนต่างมั่นใจ2688 2324ไปมันกันต่อครับ3นาทีนี้จะเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวดูนะครับ3นาทีสุดท้ายอ้าวเนี่ยครับ ต้นน้ำครับรักสมหมายเตะแล้วทางด้านของเพชรศิริชัยเกี่ยว
ออกตกนี่คือครอบครัวของมวยของเวทีมวยสยามอ้อมน้อย โอ้โหแต่ละคู่แต่ละคู่วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับผลงานของแม็กจันดีวิชาญจันท
ไปครับ ออกมาต่อยเกมรับบ้างเนี่ยครับแข้งขวาคืนขวามาขวาคืนแล้วครับมาแบบไหนคืนแบบนั้นเลยครับวงในตั้งแขนไว้ขวางหน้าป้ายหน้า โอ้โห เอาละครับเวลา
มวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่3นะครับ การวางแผนการทำงานของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนั้นเป็นรอบๆนะครับ ผ่านรอบนี้สู่รอบใหญ่ขึ้นแล้วตอนนี้
เอาละครับ หมดยกสุดท้ายนะครับแม่แหกปากสะใจเลยครับทางด้านของเพชรศิริชัยครับ เดี๋ยวรอการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ จากกรรมการให้คะเทศครับกรรมการให้คะแนนคนสุดท้ายครับหันมาชูมือให้กับทางด้านของเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองครับหรือว่าปราบไพรดีครับพลิกชนะรักสมหมายนะครับ ได้ตัวรอบรองชนะเลิศนะครับมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่3นะครับใบสุดท้ายนะครับ บนเวทีครับคุณนิพนธ์เนียมท้วมนะครับผู้แทนของบริษัท ICP Fertilizer International จำกัดนะครับปุ๋ยตาท็อปวันครับ มอบ